วิธีหลอกสมองอย่างง่ายๆว่าเรามีความสุข อี พี สาม ภาพความทรงจำ ใน อี พี หนึ่ง คือยิ้ม อี พี สอง คือท่าทาง ส่วน อี พี สาม นี่คือภาพความทรงจำฮะ ภาพความทรงจำในอดีตที่ทุกๆคนต้องมีแน่ๆเลย และเป็นภาพความทรงจำที่มีความสุข บอสว่าทุกคนมีแน่ๆเลย และวันนี้ภาพความทรงจำเนาะจะทำให้พวกเรามีความสุข เริ่มต้นด้วยการให้เรานะหลับตา นึกถึงภาพความทรงจำในอดีตที่มีความสุข เราต้องเห็นแล้วนะว่าเราใส่เสื้อ เสื้อผ้าหน้าผมเราเป็นอย่างไร เรากำลังยิ้มยังไง คนรอบข้างของเรามีใครบ้าง แต่งตัวกันอย่างไร เขาพูดอะไรนะ เขาหัวเราะอะไรอย่างไร ฮู้ เป็นยังไง ภาพชัดเจน เออ เราก็มีความสุขอยู่กับภาพในอดีตเนาะ เอาแบบให้ฉ่ำเลย และถ้าเกิดว่าภาพเนี้ยมันใกล้จะจบ ใกล้จะหมดความสุข ให้นึกถึงภาพที่สอง อ่า ภาพที่สองขึ้นมาเลย อ่า เป็นภาพอะไร เออ ของบอสนะ จะเป็นภาพแม่จูงไปหาครู เข้าโรงเรียน สวัสดีคุณครู คุณครูชมด้วย เออ เป็นเด็กเก่งนะเนี่ย ขยันนะเนี่ย อืม ชอบเก็บใบไม้ <laughs> มีความสุขกันไป ชมต่อหน้าแม่นะ เออ เราก็ยิ้มมีความสุขนะ นี่คือความสุขของบอสแหละ ถัดไป พอภาพนี้จางไป เอาภาพใหม่ขึ้นมา คุณต่อเนื่องภาพความทรงจำของคุณ ห้าถึงสิบ นาที ความทรงจำเหล่านี้จะทำให้ร่างกายของเราหลั่งสารแห่งความสุขมา เพราะสมองไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันจริงเปล่าเนี่ย มันอดีตหรือมันจริง เขารู้แค่ว่าคุณยิ้ม เขารู้แค่ว่าคุณมีความสุขกับภาพนั้นๆ เท่านั้นแหละความสุขเกิดทันทีฮะ และบอสอยากบอกอย่างนี้นะ ความสุขของเราอ่ะ เป็นเรื่องง่ายๆ เวลาที่เรามีความสุขต่อเนื่องต่อเนื่องนะ เราจะเห็นภาพความสุขของเราที่บางครั้งเราอาจจะลืมไปแล้วด้วยนะ เช่นแม่อ้าแขนนะ ให้ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปอ้อมกอดของแม่นะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะ เออ หรือบางทีนะ พ่อของเรานะ เอาเรามงเต้งมงนะ เอ้ย มีความสุขวะล่ะ เออ หรือไม่พี่ชายของเราลุกขึ้นมาบอกว่า อ่ะ อย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันนะ เอ้ย ฟิน มีความสุขวะนะ เห็นไหม หรือเราแค่เห็นดอกไม้ เห็นผีเสื้อวิ่งไล่จับผีเสื้อนะ ก็มีความสุขละ เห็นไหมมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณลืมไปนะว่าคุณเคยมีความสุขแบบง่ายๆทานอาหารอร่อยอร่อยกับแม่กับพ่อเนาะ ก็มีความสุขและกินไอศครีมอุ้ย เห็นไหมมีความสุขพ่อแม่พาไปเดินห้างขึ้นนี่นั่นน่ะของเล่นน่ะที่เป็นม้าเนาะหยอดห้าบาทสิบบาทแล้วมันก็โยกหน้าโยกหลัง <laughs> โอ้ยยิ้มไปหลายวันเลยคุยกับเพื่อนไปนานเลยว่าไปเล่นมา เห็นยังความสุขของเราเกิดง่ายๆฮะแต่วันนี้นะ สิ่งที่เราไม่เห็นความสุขของเราไม่มีใครนะทำเรามีแต่เพียงเราเนี่ยลืมเขาไป ไม่ได้รู้สึกถึงความสุขเหล่านั้น ใจของเราไม่ไปแตะที่ความสุข เห็นไหมถ้าฉะนั้นวันนี้เราแค่คิดเรื่องที่ทำให้เรามีความสุข เราก็มีความสุขทันทีเลยฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุข มีความสุขง่ายๆกับบอสมหาเทพแห่งความสุขสำราญนะ